อ่าเป็นผู้ชายนะคะ อายุเจ็ดสิบสี่ค่ะมาเอ่อตรวจเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ
อืม
ก็ได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบร่วมด้วย แล้วทีนี้
อืม
อ่าก็ได้นำวียอนเซ่แล้วก็โฮเกนเนี่ยไปให้ทาน โฮเกนท่านทานวันละสามซองนะคะวียอนเซ่ตอนเย็นสองเม็ด
อืม
นะคะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ลุกขึ้นได้จากที่นอนจากคนที่ไม่ลุกนะคะ ไม่ลุกเลยนะคะ ลุกขึ้นมาเกาะฝาบ้านเดินได้นะคะ ไม่ทราบว่าวียอนเซ่กับโฮเกนไปช่วยอย่างไรคะ
โอ้ครับก็คงต้องมาดูตรงนี้นะฮะ เวลาที่มันมีมะเร็งของต่อมลูกหมากนะครับจุดต่อไปที่มันจะไปก็คือกระเพาะปัสสาวะ ถ้ามันลงล่างมันจะไปที่อัณฑะ นะแต่ส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์มักจะมาที่กระเพาะปัสสาวะ การที่บอกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบมันเป็นตัวเตือนให้รู้ว่า กระเพาะปัสสาวะเริ่มจะโดนตัวมะเร็งต่อมลูกหมากมาเล่นงานเข้าให้แล้วนะครับอาจจะเริ่มมีเซลล์ของมะเร็งอ่อนๆไปเกิดขึ้น นะอาการพวกนี้ถ้าเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมามันจะอ่อนเพลีย แล้วเรารักษาด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันอาการเพลียนี่ยังจะอยู่กับเรา ดังนั้นการทานมียองเซ่ มันจะไปต้านตัว สารที่ก่อให้เกิดมะเร็งมัน กระจายตัวช้าลง ขณะเดียวกันมันไปเสริมภูมิต้านทานในร่างกายของเรากลุ่มเม็ดเลือดขาวของเราก็จะไปต่อต้านตัวเซลล์มะเร็งที่เป็นต้นเหตุ ทำให้เราอ่อนเพลียเพลียแรงแล้วก็ทำให้เราเกิด อาการต่างๆ เมื่อมีสองตัวนี้มันออกผลเป็นต้านสารพิษกับ เสริมภูมิต้านทานร่างกายมันก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็เป็นเหตุทำให้เราสามารถขึ้นมาเดินได้แล้วก็สามารถขับถ่ายปัสสาวะได้คล่องขึ้นอาการปวด ทรมานทั้งหลายแหล่ก็จะลดลงเราจะทานอาหารได้ต่างได้ดีขึ้นแล้วก็หลับพักผ่อนได้ดีขึ้นมะเร็งวียองเซ่นะครับวันละหก ถึงแปดแคปซูล นะครับแล้วก็ทาน whole grain เมื่อกี้บอกว่าทาน whole grain ถึงวันละสามแก้วอันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับเพราะ whole grain ตัวนี้ในเบต้ากลูแคนที่อยู่ใน whole grain จะเป็นตัวที่ไปต้านเซลล์มะเร็งได้อย่างได้ผลชะงักเลยนะครับเพราะนั้นที่คุณบอกว่าพอทานไปแล้วทำให้สามารถขึ้นมาเดินได้มีเรี่ยวแรงดีขึ้นก็มาจากเบต้ากลูแคนที่อยู่ใน whole grain ไปต้านตัวเซลล์มะเร็งโดยตรง นะครับแล้วถ้าเผื่อคุณทานข้าวนึ่งร่วมด้วยมันจะไปเสริมกำลังวังชาทำให้คุณมีเรี่ยวแรงดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็ชื่นชมและดีใจกับผู้ป่วยรายนี้นะครับว่า ท่านเป็นคนที่มีบุญมากได้ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทถึงสามตัวในภาวะที่เป็นโรคมะเร็งนะครับอาการของมะเร็งตัวนี้มันจะค่อยๆสงบ สงบแล้วเรามันจะฟื้นตัวและจะทำให้ท่านมีชีวิตยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเอาใจช่วยนะครับขอบคุณครับ